อ่ะ โอเค งั้น เราลองมาดูตัวอย่างของมุมที่เราจะหา ในการวัดมุมหน่อย อีกสักนิดนึงหน่อยก่อนที่จะไปเรื่องใหม่ เพราะว่าเรื่อง กราฟของฟังก์ชันตรีโกณสรุปง่ายๆ ไม่ยาก เพราะฉะนั้นเรียนประมาณ 10 นาทีก็จบ ก็คือตรงนี้ลองมาดูเช่น สมมุติข้อ 17 เนี่ย เราจะหาค่าตรีโกณของมุมนี้ได้เท่าไหร่ครับ sec 660 องศาครับ sec 660 องศาแน่นอน sec ยังไงก็คือ cos ถูกไหมครับ sec ยังไงก็คือ cos ก็คือส่วนกลับของ cos แต่ปัญหาจะอยู่ที่ 660 องศาของเรา ถ้าเป็นมุมที่เป็นองศาเราทำยังไงกับมันนะ ทอนมันลงทีละ 360 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเธอทอนมันลงทีละ 360 ทอนครั้งที่ 1 เหลือเศษเท่าไหร่ครับ 300 เพราะฉะนั้น sec 660 มันก็คือ sec 300 300 องศา อยู่ใน quadrant ที่ 4 เหลืออีกเท่าไหร่จะถึง 300 นะ 300 อยู่ใน quadrant ที่ 4 เหลืออีกเท่าไหร่จะถึง 360 ครับ เหลืออยู่ 60 เพราะนั้นมันคือมุม 60 องศา มุม 60 องศาใน quadrant ที่ 1 ค่า cos เป็น มีค่าเท่าไหร่ ค่า cos เป็นบวกแหละ อยู่ใน quadrant ที่ 1 ค่า cos เป็นบวกนั่นแหละ 60 องศา ค่า cos 60 องศาได้1ส่วน2เพราะฉะนั้นไอ้ตัว sec 60 ก็คือ 1 ก็คือ 2 ดังนั้น sec 300 ก็คือ 2 มันคือ cos 60 ก่อน อ่ะพอ cos 60 ออกมาเราก็ได้ค่าแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเธอไปดูว่า 300 องศา อยู่ใน quadrant ที่ 4 ค่า cos เป็นบวกเป็นลบ cos เป็น บวกทำให้ sec เป็นบวกด้วย ดังนั้น sec 300 ก็เลยเป็นบวกด้วย และมีค่าเท่ากับ 2 นี่แหละ โอเคนะครับ มีค่าเท่ากับ 2 นี่แหละ ขออีกสักข้อหน่อย อย่างเช่น tan ลบ 1470 tan ลบ 1470 tan ของมุมลบ คือ ลบ tan ของมุมบวก 1470 แทนของมุมลบคือลบแทนของมุมบวก เสร็จแล้วเราก็ไปหา 1,470 1,470 ทอน 360 ครั้งที่ 1 ทอน 360 ครั้งที่ 2 ทอน 360 ครั้งที่ 3 ทอน 360 ครั้งที่ 4 ทอนไปเท่านี้ จะเห็นไหมว่าทอนกี่รอบแล้วเหลือ ทอน 360 ครั้งแรกเหลือเท่าไหร่ ทอนครั้งที่ 2 เหลือเท่าไหร่ ทอนครั้งที่ 3 เหลือเท่าไหร่ ถูกไหมครับ ทอนไปเรื่อยๆ ให้มันเหลือต่ำกว่า 360 เธอจะเห็นไหมว่าพอทอนครั้งที่ 4 360 คูณ 4 ได้ 1,440 ถูกไหม 360 คูณ 4 ได้ 1,440 พอ 1,440 ปุ๊บ มันก็ทำให้เราเหลือแค่ 30 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีค่าเป็นแทน 30 องศา ทอนให้มันไม่เกิน 360 ก่อน มีลบอยู่ข้างหน้านะครับ มีลบอยู่ข้างหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นแทนของมุมลบ ก็โทษทีแทน 30 ได้เท่าไหร่ก็ตอบได้เลย แทน 30 คือ 1 ส่วน รูท 3 แต่มีลบอยู่ข้างหน้า คำตอบคือค่านี้ได้เลย ใครไม่เข้าใจรีบบอกนะ มีอีกสักมุมไหมเพื่อ ดูตัวนี้ก็ได้ ขอจากแทนเป็นโคเซกก็ได้ อย่างเช่น โคเซกลบ 1,290 โคเซกลบ 1,290 โคเซกคือส่วนกลับของไซน์เพราะฉะนั้นไซน์ของมุมลบมันได้ลบไซน์ของมุมบวก โคเซกของมุมลบก็คือลบโคเซกของมุมบวกCSC ทอน 360 ครั้งที่ 1 ทอน 360 ครั้งที่ 2 ทอน 360 ครั้งที่ 3 พอทอนไป 3 ครั้งมันจะเป็น 1,080 เอาไปหักออกจาก 1,290 เหลือ 210 มันไม่ถึง 360 แล้วนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือลบโคเซก210 องศา 210 องศา เกิน 180 แต่ไม่ถึง 270 ดังนั้นตกอยู่ใน quadrant ที่ 3 ใช่ไหมครับ พอตกอยู่ใน quadrant ที่ 3 คำถามที่เกิดขึ้นก็คือ แล้วมันคือมุมไหนใน quadrant ที่ 3 30 45 60 อย่างเงี้ย เกิน 180 มาเท่าไหร่ครับ 30 เพราะฉะนั้นมันก็คือมุม 30 ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตรีโกณของมุม 30คือตรีโกณของมุม 30 เธอก็ไปหาเลย โคเซกคือส่วนกลับของ โคเซกคือส่วนกลับของไซน์ โคเซกคือส่วนกลับของไซน์แล้วไซน์30 ได้ 1 ส่วน 2 เพราะฉะนั้นโคเซกก็เลยกลายเป็น 2 แต่ 210 อยู่ใน quadrant ที่ 3 quadrant ที่ 3 ค่าไซน์เป็นบวกหรือเป็นลบไซน์คือตัวหลัง เป็น ลบ เฉพาะตัวนี้นะโคเซก210 นะครับ เป็นลบ แต่อย่าลืมว่าตัวเองมีลบอยู่ข้างหน้าด้วย เพราะนั้นเอามาคูณกันมันก็เลยกลายเป็นบวก2กลายเป็นบวก2ตรงนี้คือตัวอย่างนะครับ อย่างอื่นก็มีลองเปลี่ยนมุมบ้าง ลองเปลี่ยนมุมบ้างเผื่อบางทีโจทย์เขาถามว่า มุมตัวนี้มีขนาดกี่องศา เอามุมข้อที่ 3 แล้วกัน 11 พายส่วน 5 ครับมีค่าเท่ากับกี่องศา 11 พายส่วน 5 เรเดียน ถ้าเราจะมองเป็นองศา มันก็คือ เปลี่ยนเป็นองศา เราก็เทียบพายเรเดียน เราก็เทียบอีตัวพายเรเดียนตัวนั้น เราก็เทียบพายเรเดียนคือ 180 องศา เทียบเรเดียนนะ เป็นองศา ก็คูณเลข180 หาร 5 ได้ 45 ใช่ไหมครับ 45 45 คูณ 11 ก็ได้ 495 องศา คูณเลขถูกไหมไม่รู้นะ คูณเลขถูกไหมไม่รู้นะ ได้ 495 องศาไหมครับ 44สิ44สิไม่ใช่45 44 36ด้วย ได้36ด้วยแสดงว่าเมื่อกี้กำลังตรวจสอบอยู่36คูณ5ได้180โอเคเพราะฉะนั้นก็เอา36ไปคูณกับ11 36ไปคูณกับ11ก็360บวก36ก็กลายเป็น396องศา เปลี่ยนเรเดียนเป็นองศาแบบนี้ นะครับเปลี่ยนเรเดียนเป็นองศาแบบนี้ เปลี่ยนองศาให้เป็นเรเดียน เปลี่ยนองศาให้เป็นเรเดียนก็แบบเดียวกัน เปลี่ยนองศาให้เป็นเรเดียน300องศา300องศาก็ทำให้เป็นเรเดียนก็คือ คูณด้วยพายหารด้วย180คูณด้วยพายแล้วหารด้วย180 6 5 30 6 3 18เอา60หารเลยก็ได้5พายส่วน3เรเดียน แต่ครูชอบข้อที่2ลบ112องศา40ลิปดาลบค่อยใส่ทีหลัง โอเคไหมครับเราต้องเปลี่ยน40องศาเนี่ยให้มันโทษที40ลิปดาเปลี่ยน40ลิปดาให้อยู่ในรูปขององศาก่อน มันใช่มุม 112.4 องศาไหมครับ112 องศา40ลิปดาใช่ 112.4 องศาไหมครับ ไม่ใช่เพราะว่าอัตราส่วนเทียบอัตราส่วนของเราเนี่ยอย่าลืมว่า1ลิปดาโทษที1องศามันไม่ใช่100ลิปดา เพราะฉะนั้นมันจะเขียนเป็นจุด4ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เวลาเขียนออกมาจึงเป็น ลบ112เศษ ต้องเป็น เศษ40ถูกไหมครับ40ส่วน60โอเคไหม112ถ้าเป็นทศนิยมนี่ก็คือ40ส่วน60ก็คือตัวนี้ส่วน60องศาครับ เพราะว่า112องศา40ลิปดาเนี่ยถ้าเรายังไม่สนใจเครื่องหมายลบมันคือ112องศาบวกกับอีก40ลิปดา เหมือนอย่างเช่น5บวก1ส่วน2เราเขียนตัวนี้คือในรูปของจำนวนคละเป็น5เศษ1ส่วน2ได้ไหมครับ ได้ไหม ได้เนาะมีจำนวนเต็มอันนึงบวกกับตัวที่เป็นเศษส่วนตัวนี้ก็เลยเขียนได้ในรูปจำนวนคละพอเขียนได้ในรูปจำนวนคละไอ้ตัว40ส่วน60เนี่ยก็คือ2ส่วน3ถูกไหมครับ2ส่วน3เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็คือลบ112เศษ2ส่วน3องศา เขียนแล้วเราก็ ได้เท่านี้แล้ว เมื่อเราได้เท่านี้แล้วตัวนี้ลองทำให้มันเป็น เพราะเราจะต้องคูณด้วยพายแล้วหารด้วย180อะครับ ก็คือทำให้มันเป็นเศษเกินดูมันก็จะได้336บวก2ก็เป็น338เนาะ เพราะนั้นตัวนี้ของเราก็จะออกมาเป็น เท่ากับลบ330อันนี้คือ36 2 3เป็น6แล้วก็บวกอีก2ก็เป็นลบ338ส่วน3องศา ถ้ามองเป็นเรเดียนก็คือ ลบ338ส่วน3คูณพายหารด้วย180หน่วยก็จะออกมาเป็นเรเดียน หน้าที่ของเราก็คือไปเปลี่ยน ทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วได้เท่าไหร่ครับน่าจะหารไม่ลงหรอกน่าจะหารลงแค่เลข2ป่ะ2ไปหาต่อเองนะเพราะนั้นตัวนี้ถ้าลองคูณเข้ามาก็ลบ338ส่วนด้วย540พายเรเดียน เปลี่ยนเป็นเรเดียนแบบนี้แหละ ค่าเหล่านี้ครูคิดว่าพวกเราเติมได้ ตัวนี้คิดว่าเติมได้เติมได้เติมได้ เติมได้มุมไม่ยาก ตัวนี้ก็ไม่น่ายากตัวนี้หาสมการก็แทนค่ามุมเข้าไปแล้วจัดรูปมันนิดนึง เหล่านี้ก็ไม่น่ายากแล้ว เพราะว่า มันเอาค่าที่เราใช้ ไปหาค่าโดยอาศัยรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิม เพราะนั้นน่าจะไม่มีปัญหากับเรื่องค่านี้แล้ว ดังนั้นเวลาที่เหลือ เราจะมาพูดถึงในกรณีของต่อไปก็จะเป็นเรื่องของกราฟ กลับไปที่ใบความรู้กราฟของฟังก์ชันตรีโกณ กราฟของฟังก์ชันตรีโกณเนี่ยกราฟมันจะมีอยู่ทั้งหมด6กราฟแน่ๆเพราะฟังก์ชันตรีโกณของเรามันมีอยู่6ค่า เพราะฟังก์ชันตรีโกณของเรามีอยู่6ค่าครับ พอมีอยู่6ค่าขึ้นกับการแทนกราฟเพราะนั้นตัวนี้พวกเราน่าจะอ่านได้ พอเราทำไปทำมา ลักษณะของกราฟสรุปได้ว่า ถ้ามันเป็นฟังก์ชันไซน์ ถ้ามันเป็นฟังก์ชันไซน์ลักษณะกราฟของฟังก์ชันไซน์จะหน้าตาแบบนี้ กราฟเป็นรูปคลื่น ก็ไซน์0เป็น0ไซน์พายส่วน2ได้1ไซน์พายเป็น0ไซน์3พายส่วน2ได้ลบ1อย่างเงี้ยกราฟมันจะเป็นดังเช่นเส้นสีส้มนี่แหละกราฟอันนี้คือกราฟไซน์แล้วจากการมองเธอเห็นไหมว่ากราฟไซน์นั้นโดเมนคือเซตของจำนวนจริงได้เลย เพราะอะไรเพราะกราฟของเราเนี่ยมันไม่มีตัวไหนขาดเลยไงครับ มันไม่มีจุดขาดเลยนะถ้าเป็นกราฟไซน์เนี่ยมันไม่มีจุดขาดเลยเธอลากกราฟต่อเนื่องได้เรื่อยๆกับการแทนค่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะนั้นนี่คือกราฟไซน์ แต่ข้อสังเกตเห็นไหมว่าถ้าเป็น y เท่ากับ sin x จริงๆสิ่งที่เขาสนใจคือ range ของมัน ค่าของมัน ค่าของไซน์ของเราเนี่ยจะอยู่ในช่วง-1ถึง1แน่ๆครับไม่เกินนี้ นี่คือกราฟไซน์ นี่คือกราฟไซน์ กราฟตัวอื่นถ้าเป็นกราฟ cos พออ่านไปอ่านมา กราฟ cos ของเราก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนกันกับกราฟไซน์เพียงแต่ว่า จุดเริ่มต้นถ้าเราเริ่มจากจุด ศูนย์เนี่ยจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยไซน์ศูนย์ของเราเป็นโทษที cos ศูนย์ของเราเป็น1 cos ศูนย์ของเราเป็น1แต่กราฟก็เป็นลูกคลื่นเหมือนกัน แล้วก็จากการสังเกตเราก็จะได้ว่ากราฟ cos หรือกราฟโคไซน์มันก็จะมีค่า อยู่ระหว่าง ช่วงปิด-1ถึง1อยู่ดี โอเคไหมครับ เพียงแต่ว่าจุดตัดของกราฟมันจะไม่เหมือนกัน แต่กราฟจะมีลักษณะเหมือนกันก็คือเป็นกราฟที่เป็นคลื่น เป็นกราฟที่เป็นคลื่น อันนี้ คือกราฟ cos ต่อไปถ้าเราอยากดูกราฟอื่นๆ ถ้าเราอยากดูกราฟอื่นๆ อันนี้เดี๋ยวว่ากัน ถ้าเราอยากดูกราฟอื่นๆ เช่น ถ้าเธอไปดูกราฟ tan กราฟ tan กราฟ tan เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู ต่อไปเราไปดูกราฟ tan ของฟังก์ชันเนี่ยจากการแทนค่า อันนี้คือแทนค่าแค่ไม่กี่อย่างนะ เพราะเขาแทนค่า y เท่ากับ tan x เนี่ย แทนค่า x แค่ในช่วงของลบพายส่วน2ถึงพายส่วน2ลักษณะของกราฟจะได้เป็นแบบนี้ กราฟครูออกข้อสอบอย่างมาก1ข้อหรือ2ข้อ แต่ว่าจะพูดให้ดูลักษณะของกราฟ tan เฉยๆว่ากราฟ tan เป็นยังไง แต่ถ้าเราจะเอาทั้งช่วง ถ้าเราจะดูทั้งช่วงมันเนี่ยกราฟ tan มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือกราฟ tan นี่คือกราฟ tan มันจะมีจุดที่มันหาค่าไม่ได้ tan ที่มันหาค่าไม่ได้อยู่ อย่างเช่น tan 90 tan พายส่วน2ไปเร็วจัง กราฟ tan มันจะมีตัวที่ tan หาค่าไม่ได้อยู่ก็คือ tan 90 tan 90 ได้เท่าไหร่ครับ tan คือไซน์ส่วน cos ใช่ไหม cos เป็น0ไซน์เป็น1 1ส่วน0มันไม่มีค่าครับ เพราะฉะนั้นกราฟของเราจึงต้องเป็นแบบตัดออกมาครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับว่ามันจะมีขึ้นไปได้สักพักหนึ่งนะ แล้วจุดหนึ่งมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ กราฟจะเป็นลักษณะตัวนี้ นี่คือกราฟ tan ดูลักษณะกราฟ tan ให้ดีนะครับ ดูลักษณะกราฟ tan ให้ดี กราฟ tan เห็นไหมว่าค่าของมันเป็นยังไง เป็นจำนวนจริงได้ทุกตัวไหมครับ ไซน์กับ cos ค่า y ของเราเนี่ยอยู่แค่-1ถึง1แต่กราฟ tan เป็นจำนวนจริงได้ทุกตัว อันนี้มันก็ลงไปเรื่อยๆไง อันนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆไงครับ เป็นจำนวนจริงได้ทุกตัว เพราะฉะนั้น range ของ tan จะเป็นจำนวนจริงครับ แต่โดเมนของเรามันจะเป็นช่วงที่มันไม่เท่ากับไอ้ตัวที่เป็นส่วน2อะครับ จุดที่อยู่บนแกน y ไม่ว่าจะเป็น y บนหรือ y ล่าง Tan จะไม่มีค่าเสมอ เพราะอะไรโทษทีไม่ใช่ tan ไม่มีค่า tan มันจะหาค่าไม่ได้เสมอ จุดที่อยู่บนแกน y y ด้านบนคือพิกัด 0 1 tan คือจะเป็น1ส่วน0ถ้าพิกัดด้านล่างก็คือ3พายส่วน2มันจะเป็นคู่อันดับ0กับลบ1เห็นไหมครับไซน์คือลบ1 cos คือ0อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้หาค่าไม่ได้เพราะนั้น tan จะหาค่าไม่ได้ตรงที่เป็นส่วน2เสมอครับ tan จะหาค่าไม่ได้ตรงที่เป็นส่วน2แต่ range ของมันเป็นจำนวนจริงแต่ range ของมันเป็นจำนวนจริง ต่อไปกราฟอื่นๆกราฟ cosec กราฟ cosec เป็นแบบนี้ครับ สงสัยอยากไปเร็ว กราฟ cosec ของเราเนี่ยจากการเขียนกราฟจะเป็นแบบนี้ครับ กราฟ cosec จะเป็นแบบนี้ อันนี้ถ้า tan ต่อไปมันก็จะลงมาอย่างนี้เหมือนเดิมนะ อันนี้ถ้า tan ต่อไปก็จะลงมาแบบนี้ แล้วมันก็จะมีช่วงเหมือนกัน จะเห็นไหมว่า cosec คือส่วนกลับของไซน์ถ้าไซน์เป็นศูนย์เมื่อไหร่มันหาค่าไม่ได้ถูกไหมครับ แต่สังเกตเห็นกราฟ cosec ไหมว่ากราฟ cosec เนี่ย ขั้นต่ำคือ1อ่ะ ขั้นต่ำคือ1เลขบวกต่ำสุดคือ1ถ้ามันเป็นค่าบวกถ้ามันเป็นค่าบวกต่ำสุดคือ1สูงสุดคือ infinity แต่ถ้าเป็นค่าลบสูงสุดจะเป็นลบ1ครับ แล้วต่ำลงไปได้เรื่อยๆครับ นี่คือกราฟ cosec นี่คือกราฟ cosec ส่วนกราฟสุดท้ายคือกราฟ sec กราฟ sec จะเหมือนกันกับกราฟ cosec เพียงแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่แค่ตรงนี้ เธอดูนะ อันนี้คือกราฟ sec อันนี้คือกราฟ cosec แค่พิกัดจุดมันเปลี่ยนไปเฉยๆ แค่พิกัดจุดมันเปลี่ยนไปเฉยๆ แต่มันเป็นลักษณะกราฟเดียวกัน คืออะไร คือตรงที่ cos เป็นศูนย์เมื่อไหร่ มันจะหาค่าไม่ได้ไง ตรงที่ cos เป็นศูนย์เมื่อไหร่ มันจะหาค่าไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้กราฟจะเป็นจำลองรูปแบบมาเหมือนกันครับ แบบนี้ครับ กราฟ cot cot ก็คือส่วนกลับของ tan tan เป็นศูนย์เมื่อไหร่ cot มันจะหาค่าไม่ได้ กราฟ cot จะใกล้เคียงกับกราฟ tan ครับ แต่จะหันคนละด้าน ปกติกราฟ tan มันจะเป็นคล้ายๆกับตัวนี้ไปอย่างนี้ถูกไหมครับ แต่กราฟ cot มันจะหันมาด้านนี้ครับ มันจะหันด้านตรงข้าม จะหันด้านตรงข้าม เพราะฉะนั้นลักษณะของกราฟ cot จะเป็นแบบนี้ ถ้ากราฟ tan มันจะไปอีกด้านหนึ่งถ้ากราฟ tan มันจะเป็น ถ้ากราฟ tan มันจะขึ้นไปอย่างนี้ จะคนละด้านกับกราฟ cot แล้วสิ่งที่ถ้าเป็นในเรื่องของกราฟ ถ้าเป็นในเรื่องของกราฟสิ่งที่เขาจะพูดถึงมันจะมีอยู่2อย่าง มันจะมีอยู่2อย่างเท่านั้นที่เขาจะพูดถึงคือเขาจะพูดถึงในสิ่งที่เราเรียกว่า คาบ เพราะมันเป็นฟังก์ชันคลื่นไม่ว่าจะเป็นไซน์กราฟไซน์กราฟ cos หรือกราฟ tan หรือกราฟ sec cosec cot มันจะเป็นลูกคลื่นเพราะฉะนั้นพอมันเป็นคลื่นปุ๊บสิ่งที่เขาจะพูดถึงก็คือเขาจะพูดถึงมันในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า คาบ คาบคืออะไรในทางฟิสิกส์ คาบของฟังก์ชันคือถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าตามหลักง่ายๆคาบคือว่า เราจำลองมาช่วงหนึ่ง แล้วเราสามารถ Copy ตัวนี้ไปวางได้ทุกที่แล้วมันได้เต็มกราฟพอดี เธอกำหนดช่วงมาสักอย่างหนึ่ง โอเคไหมครับกำหนดมาปุ๊บเนี่ยว่าความยาวเท่านี้ ความสมมติว่าถ้ากราฟคือความยาวเท่านี้ ความยาวเล็กๆเท่านี้แล้วเอาตัวนี้จำลองมันไป มันจะต้องได้กราฟตลอดกราฟเดียวกันทั้งหมดเลย โอเคไหมครับมันจะได้กราฟเดียวกันทั้งหมด เพราะนั้นเราลองไปดูซิว่ากราฟของมันเป็นอย่างไร โอเคนะครับ เราสนใจแค่นี้นะกับอีกสิ่งหนึ่งที่เขาสนใจในเรื่องกราฟคือ มันมีความสูงเท่าไหร่ สิ่งที่เราเรียกว่าไอ้ตัวลักษณะของความสูงตัวนั้นคือ amplitude เพราะฉะนั้นในเรื่องกราฟถ้าออกข้อสอบออกแค่2อย่าง ไม่ออกคาบก็ออก amplitude เดี๋ยวเราเอาไว้คราวหน้า เราจะสรุปให้ทั้งหมดทั้งมวลเลยที่พูดมาเมื่อกี้เพราะเรารู้แล้วเรารู้ลักษณะของกราฟแล้วแล้วเราก็จะรู้ว่า amplitude กับคาบ มันมีค่าเท่าไหร่โอเคนะครับ วันนี้ไม่มี